สวัสดีครับครับวันนี้จะลองพามาดูกระมังชั้นล่างสุดนะครับว่า จะเป็นอย่างไรที่กระมังเจาะรูแล้วตั้งไว้กับพื้นข้างล่างนะครับ ว่าจะมีไส้เดือนออกมาอยู่ข้างนอกไหมนะครับ อันนี้ผมจะเรียงไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีกระมังชั้นล่างสุดที่ติดกับพื้น เป็นกระมังเจาะรูนะครับ ลองมาดูกันว่าข้างใต้นี้จะมีไส้เดือนไหมนะครับ ครับวันนี้ผมก็มาร่อนไส้เดือนครับปกติครับ แต่วันนี้ผม ร่อนมาถึงกระมังชั้นสุดท้ายแล้วครับเพราะปกติเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเอาอิฐรองไว้นี่ครับมันกินหมดละ นะครับ เป็นมูลสวยเลยครับ กินหมดละทีนี้ได้เวลาร่อนแล้ว ผมก็จะ เก็บร่อนทีละชั้นนะครับ ครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเรียงไว้เนี่ยชั้นล่างสุดจะมีอิฐรองนะครับ ไม่ได้วางไว้กับพื้น ตอนนี้ผมก็เลยวางไว้กับพื้นรู้สึกว่ามันอิสระมากกว่าในการจัดวางรอบต่อๆไปครับ ไม่เกะกะดี ก็เลยลองจัดวางดูครับทำมาได้สักพักแล้วลองมาดูกันครับว่ากระมังสุดท้ายเนี่ยมันจะมีตัวไส้เดือนหลุดออกมาบ้างไหม นะครับ เดี๋ยวลองดูพร้อมกันเลย มาดูกระมังแรกกันว่าเป็นยังไงดูครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม ลองดูครับ มันก็จะมีบางส่วนนะครับที่ออกมา แต่ก็ไม่เยอะครับนี่เราก็เก็บเอาไป รวมออกไป ในกระมังเพื่อไปร่อนเหมือนเดิมครับ ไม่เยอะครับที่มันออกมาครับ แต่ลองดูอีกกระมังนะครับ เรามาดูกระมังนี้ ปุ๊บนี่ไง นี่ครับ มันก็จะมี ออกมาอยู่ตรงพื้นบ้างนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราใช้อิฐรองเนี่ย มันโผล่ออกมา มันไม่เจออะไร มันก็หุบเข้าไป ตอนนี้มันโผล่ออกมา มันก็เจอปูนครับ แล้วปูนข้างล่างนี้มันเย็น ครับ มันเย็น แล้วก็มันก็ชอบลงมา แต่ว่าไม่เยอะครับ เป็นส่วนน้อย ซึ่งผมคิดว่าแลกกับการที่ เราก็ค่อยมาเก็บเอา แลกกับการที่เราต้องมาตั้งอิฐ แล้วมันไม่ค่อยอิสระเกะกะ ก็อย่างนี้ผมชอบอย่างนี้มากกว่าครับ มาเก็บเอา เพราะไม่เยอะ ครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดเราตั้งกับพื้นเนี่ย มันก็จะมีตัวที่หลุดออกมาบ้างครับ แต่ถ้าเป็นพื้นดินเนี่ยมันอาจจะ มุดลงไปได้ อันนี้เป็นพื้นปูนครับ มันก็ยังอยู่อย่างนี้แหละครับ แล้วก็จำนวนไม่เยอะ กระมังที่อยู่ข้างล่างก็มีไม่กี่กระมัง ซึ่งไม่เสียเวลาที่จะเก็บขึ้นมาเท่าไหร่ บางกระมังก็ไม่มีเลยก็มีครับ ครับผม ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่ามันสะดวกดีเวลาเราจะจัดวางแบบใหม่แบบไหนแบบนู้นเราไม่ต้องขยับอิฐข้างล่างอีกครับ เผื่อเป็น อีก หนึ่งแบบครับที่ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูครับ เผื่อจะชอบครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ แค่จะให้ไปดูกระมังสุดท้ายของชั้นวางแค่นั้นเองครับ ครับ ขอบคุณครับ